หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลโก้ครับ นี่ครับผมจะเปรียบเทียบให้
เลโก้อะไรเหรอจินเย่
เลโก้
เลโก้อะไรนะปลอมเหรอ
เลโก้ปลอมกับเลโก้แท้นะครับ
มันต่างกันยังไงอะ
นี่ครับเลโก้ปลอมมันจะไม่มีตรงนี้
อ๋อคือเลโก้ปลอม
นี่ มันสิบ่มีตัวมันจะไม่มีตัวหนังสือ
มันไม่มีตัวหนังสือ
แต่เลโก้แท้มันจะมีตัวหนังสือนี่
ไหน
นี่
อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยหน่อย
แต่มันจะมืดๆหน่อย มันสีมืดๆเนี่ย
ไหน อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันจะมีตัวหนังสือ
นะ
นะ
ตัวหนังสือ
ไหนวะ ไหนตัวหนังสืออยู่ไหนเย่
นี่ดิเนี่ย เลโก้
อ๋อ
มาดูทางนี้ มันมืด เนี่ย
โอเคแบบนี้นะคะมันจะมีตัวหนังสืออย่างนี้นะ
แต่ เลโก้ปลอม
โอเค นี่แบบนี้
เลโก้
แล้วเลโก้ปลอมล่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อเลโก้ปลอมมันก็จะแบบว่า
ไม่มีตัวหนังสือ
แบบนี้นะคะมันจะเป็น
เรียบ
แบทแมนก็
เรียบเลยใช่ไหม
แบทแมนก็เรียบเหมือน
แมน
มันจะเป็นเรียบ
กัน มีแบทแมนก็เรียบเหมือนกัน
แล้วระหว่างเลโก้ปลอมกับเลโก้แท้เนี่ยอันไหนมันต่อดีกว่ากันอะ
เลโก้แท้ครับ
มันต่อดียังไงอะคะ
ก็คือ
เลโก้ปลอมมันไม่มีตัวหนังสือ
มันบางตัวเนี่ยมันก็จะต่อไม่เข้ากันเนี่ยเจ๊ ผมจะเอามาให้ดูว่าเลโก้ปลอมเลโก้แท้ต่างกันยังไง นี่นะ นี่นะครับ นี่ เอานะ เลโก้ปลอม เลโก้ปลอมนะครับ ไม่ใช่นะ
อ๋อถ้าเลโก้ปลอมมันจะไม่มีโลโก้ว่าเลโก้ใช่ไหมคะ
นี่
แต่ว่าถ้าเลโก้แท้เนี่ยมันจะมีโลโก้คำว่าเลโก้
เห็นได้ชัดเลย
อ๋อเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ
อีแล้วนี่
แล้วอันไหนบ้างที่เป็นเลโก้ปลอมไหนไหนลองดูซิมีตัวไหนบ้าง
หลาย
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เยอะกว่าเลโก้แท้
แล้วอันไหนข้างในเนี่ยมีอันไหนบ้างที่เป็นเลโก้แท้อะ
แต่เนี่ยผมตกใจมาก
ดูยังไง
เนี่ยมันเลข เฮ้ยอันนี้เขาเขียนหลอกคน มันเขียนหลอกคน
อ๋อมีหลอกด้วยเหรอเลโก้อะ
เนี่ยตอนนั้นกล้องอันนั้นไหมนะ กล้องอันนั้นใช่ไหม มันเขียนคำว่าเลโก้แต่มันไม่มีตัวหนังสือได้ไงเลโก้แท้
ไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเขียนหลอกคนอ่ะให้ซื้อเฉยๆอ่ะมัน20
อ๋อ
บาทอ่ะ
เหรอคะ20 บาทเองถ้า20 บาทเนี่ยมันต้องเป็นเราคิดไว้เลยว่ามันต้องเป็นเลโก้ของปลอมแน่เลย
อย่างน้องซื้อดินสอที่ใช้วันละ10 บาทเอง
อะไรนะคะเมษา
ซื้อ สอที่ใช้วันละ10 บาท
เหรอคะ
10 บาท
ไอ้ตรงเนี้ยอันไหนบ้างที่เป็นเลโก้ปลอมอ่ะฟินเย่
ปลอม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 
โอ้โห ถ้าปลอมแบบเนี้ยเนี่ยมันคือแบบว่าเจ้าของเลโก้เนี่ยเขาต้องแบบเสียหายหลายแสนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
แต่
คุณซื้อของปลอมมาอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมคะ
บอ แต่คือเลโก้ ก็คือเลโก้ปลอมเนี่ยมันจะถูกกว่าเลโก้แท้แต่ถ้าเลโก้ปลอมเนี่ย ไปขายเอาเลโก้ปลอมเนี่ยไปขายในราคาแพงๆเราจะถูกจับ
อ๋อ ถ้าเราเอาไปขายเนี่ยเราถูกจับถูกปรับ
ปรับ เราจะถูกปรับ
อ๋อเหรอคะ ถ้าเราขายเลโก้แท้มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ คุณจะไปไหนคะจินเย่คุณจะไปไหนอะ เข้าห้องน้ำโอ้